สวัสดีครับตาแฉล้มช่วยครับผม ลงท่งหาแหง่ไข่มดแดงพี่น้อง มื้อนี้มื้อคืนฝนตกครับผม ไอ้คลิปว่าหันไอ้ไปขุดมันนะครับผม ไอ้มีพี่น้องถามมาว่า มันนกมีหนามบ่ว่าซั่นครับผม มันมีสองพันธุ์นะครับ มันนกครับผม ไข่พันธุ์หนึ่งก็คือจะเป็นแค่น้อยๆครับผม สิบ่มีหนามครับผม อีกพันธุ์หนึ่งเป็นนกใหญ่ครับผม เป็นเขี้ยใหญ่ เขี้ยคล้ายๆเขี้ยเขียงนะครับผม ก็สิมีหนามนะครับผม มื้อนี้มื้อคืนฝนตกพี่น้อง ก็เลยลงท่งหาแหง่มดแดงพี่น้อง มากับยายกวดคือเก่าแล้วครับผม เบิ่งยายกวดแหง่มดแดงครับผม ยายกวดก็กำลังแหง่มดแดงอยู่ครับผม พู้นละพี่น้อง สูงพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ยายกวดกำลังหามุม หาเหลี่ยมหาลายเข้าฮังมดแดงอยู่ครับผม คาไอ้กิ่งไม้ครับผม ยายกวดก็กำลังหาเหลี่ยมหาลายสิเข้าแหง่ฮังมดแดงอยู่ครับผม ตะเว็นกะส่องตาพอดีพี่น้องกับฮังมดแดงครับผม มดแดงอยู่ต้นหว้าพี่น้อง พู้นยายกวดฮังหนึ่งพู้นน่ะ หาแหง่ไข่มดแดงไปก้อยครับพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศจากขุดมันจากขุดปู กินแผนสูงพี่น้อง หาแหง่ไข่มดแดงพี่น้องมื้อนี้ มื้อคืนฝนตกครับผม มันสิเป็นไข่บ่มื้อนี้ สิหมานบ่ ตรงมดแดงยายกวดกำลังแหง่ขึ้นไปครับผม ถึงบ่ล่ะบัดนี้ พู้นพี่น้อง ตรงมดแดง ยายกวดว่าเป็นตาหมานอยู่พี่น้อง พู้นขูลงยาวๆพี่น้องมื้อนี้ แหง่ไข่มดแดงได้กินแท้พี่น้องมื้อนี้ ไข่มดแดง พู้นพี่น้อง ต้นหว้าสูงพี่น้อง ยายกวนกำลังแหง่ไข่มดแดงอยู่พี่น้อง พู้นล่ะพี่น้อง ฮังมดแดงก็ได้ พอดีตะเว็นกะส่องตาพอดีครับผม ขออภัยเด้อพี่น้อง มีเสียงรบกวนจักหน่อย เขาเจ้าไถไฮ่พี่น้อง เสียงรถไถใหญ่ครับผม เขาเจ้าไถไฮ่เขา ขออภัยจักหน่อยครับผม มีเสียงรบกวน เขาเจ้าไถไฮ่ไถหยังเขาเจ้าครับผม กวนเนี่ยมด ไอ้ยายกวนกำลังแหง่ไข่มดแดงอยู่ครับผม พู้นล่ะพี่น้อง สูงเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะฮังมดแดงครับผม พู้นล่ะพี่น้อง เห็นบ่โต่งมดแดงพี่น้อง ถึงปลายว่าครับผม เอาลงมาเซฟเบิ่งดูยายกวน เอาลงมาเบิ่งดูหมานบ่มื้อนี้ ค่อยๆ เอาลงมา ต้องกลัวบ่ได้กินจ้อย เอาพี่น้องเอาเบิ่งนำกันบาดนี้ สิหมานหรือบ่หมาน เอาลงมาดูโต่งมดแดงบาดนี้ โอ้ย หัวเจ้าผมเด้อพี่น้องเอ้ย มดเข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง กัด เอาคูมา เอาคูมาใส่ซะเลย เอาถาด ถาด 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 เอาแป้งใส่นำ
หาอยู่นี่ละ
เอามายายกวนเอาถาดมาใส่ เอาแป้งมาใส่นำ บ่ซั่นกัดคนพี่น้อง กัดอย่างขนาดแล้วมันแดดครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย ทาแป้งทาถาดกันครับผม เฝ้าไว้เลยครับผม กัดก่อน เทพี่น้องมึงดูครับผม เทออกดู อุ้ย ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ บาดนี่ ฮังเดียวพี่น้องนี่ บ่ทันแง่แง่เลยฮังนี่ครับผม หมานอยู่พี่น้อง มื้อนี้หมานอยู่ อันนี้กวนพัดลงดู แหง่ฮังเดียวพี่น้อง บ่ทันแหง่เบิดซุฮังอยู่เด้ครับผม แหง่ให้พี่น้องชมเบิ่ง มื้อคืนฝนตกครับผม มื้อนี้ยามมื้อเช้าเลยมาแหง่มดแดงลองเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศครับผม จากขุดมันขุดปูครับผม เป็นแหง่ไข่มดแดงพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้ พู้นน่ะ ฮังเดียวพี่น้องเอ้ย อุ้ย แต่ว่าก็เข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง กัดครับผม พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไปครับผม เห็นบ่ พู้นน่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ฮังเดียวอะ เป็นถ้วยพี่น้อง ครับผม คลิปนี้สวัสดีกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแหง่มดแดงกันครับผม แหง่แล้วสิถ่ายเบิ่งเด้อครับผม ว่าได้หลายได้หน่อยส่ำใดครับผม มดแดงกันพี่น้อง สวัสดีครับ